ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมา ชมบ้านน็อคดาวน์หลังนี้นะคะ ค่ะบ้านน็อคดาวน์ทรงไทยใต้ถุนสูงนะคะ หลังคาจั่วนะคะ บ้านน็อคดาวน์ทรงไทยใต้ถุนสูงหลังนี้นะคะ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบบ้านไม้ทรงไทยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะจะพามาดูบ้านหลังนี้นะคิดว่าจะตอบโจทย์ผู้ที่รักบ้านทรงไทยอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านน็อคดาวน์ที่ทำจากไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะคะ ตัวบ้านเป็นแบบบ้านไทยยก ใต้ถุนสูงนะคะ หลังคาทรงจั่วนะคะ ใต้ถุนเปิดโล่งค่ะทำให้ระบายอากาศได้ดีนะคะ บ้านหลังนี้จึงไม่ร้อนนะคะ ค่ะทำจากไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะคะ ทั้งพื้นทั้งผนังและฝ้าเพดานนะคะ ค่ะทำจากไม้ทั้งสิ้นเลย ซึ่งให้ความสวยงามนะคะ อย่างบ้านไทยนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ จะกรุทั้งภายนอกและภายในนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมบ้านหลังนี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ยกสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะคะอ่าเสาก็จะเป็นเสาหน้าแปดนะคะ เสาทั้งหมดยี่สิบสอง ยี่สิบสองต้นนะคะ ค่ะโครงสร้างนะคะเป็นไม้มะค่านะคะ ตัวเรือนบ้านเป็นไม้เนื้อแข็งรวม ลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ ก็จะตีแบบฝาเฟียมนะคะ ค่ะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะเก้าคูณเก้าเมตรนะคะ ค่ะมีหนึ่งซุ้มบันไดนะขนาดสามคูณสองนะคะ ค่ะแล้วก็มีหนึ่งระเบียงนะคะ รูปตัว แอล นะคะ ขนาดกว้างสามคูณสิบสี่เมตรนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่สามคูณสิบสี่เมตรนะคะ ค่ะถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้สวยงาม ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนต้อนรับแขกได้นะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ ตีแบบใยแมงมุมแบบเรียบๆนะคะ แต่ก็สวยงาม สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ กว้างอยู่ที่สามคูณสี่เมตรนะคะ คือระหว่างห้องรับแขกก็สามารถจะเปิดเป็นห้องโล่งๆได้เลยนะคะ ค่ะอันนี้ภายในห้องนอนนะคะ จะกว้างอยู่ที่สามคูณหกเมตรนะคะ ค่ะจากห้องนอนก็สามารถทะลุออกไปห้องแต่งตัวได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ กว้างอยู่ที่ สามคูณสาม เมตรนะคะ ห้องแต่งตัว ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ภายในห้องน้ำก็จะกว้างอยู่ที่ สามคูณสอง เมตร ค่ะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ขนาดภายในห้องน้ำยังกรุอย่างสวยงามเลย ค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะ โครงสร้างไม้มะค่าตัวเรือนไม้เนื้อแข็งนะคะ ฝาบ้านก็จะเป็นแบบฝาเฟียมนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะเก้าคูณเก้าเมตร มีหนึ่งซุ้มบันได หนึ่งระเบียงรูปตัว แอล หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องแต่งตัว แล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ